พอหน่อยเดี way, ๋ยวนี way, ้ก็เมนมีเมืองแต่ก่อนมีย่งเซาชุ่มปูปลาใหญ่ปลาควางกายโยให้เกิดันดิ้นนั่นนี่ไฟเบิ่นแต่กวนจนสิสวนพั้นจิ้มเสียไปเป่าเดียวนี้มันเปไปเดียวนี้มันเหมาะแก่ก๊าลัยห้อยกว่าตไปลวดตาอยากฟังีิตวนไมละวางปลาควางกายเมนมีย่างเสียงมาฟังได้อันหนึ่งมีหมูปูปลาสอยมันน้อยเป็นแทนปลาเพียรหลายพอหน่อยเดียวนี้จังแมนมี อันหนึ่งมูปาพอนุ่นคำเพิ่งพูนข้าใงบัดนี้ปาพอนชงสสยกะมีในส่วนอลําขันดานาบบไลมันเกิดเป็นเน้อหลยังเป็นผูป่าหลไปบ้บงสังวันนี้ตก,กี้นี่เป็นว่าข้าจกพัดเป็นปูข,ขอบข้องนองแต่ทเที่ยวว่าการทำมาหาจินนี้เป็นว่า ไปแจกกระจายแล้วก็บผเป็นคือผ่านมาที่ว่าแพงหาได้หาเอามาดึงซะจับอยู่ในดินจิ้นอยูย่ในน,น,นน้ำเนี่ยกับผมีไผ่จีปุ๊บปั๊บหักษาทั้งมวลเห็นจะได้มันสิบซ้อนจีเสียสิหายไปกับวได้ซ้อนกับเระบริวรสนะไปหาไรกับแม่ห้าเอาแต่การอุดมสมบูรณ์แต่ข้าวก่อนการหาปูหาปลาที่ว่าสะดวกสบายแต่ก่อนพรอแม่ห้าจนบอกเลยว่าถ้าจะหาปลา ข้างบ่อไรก่อนกระดับบัดน้าหัเจนี่นี่ข้างบ่อไรหมืกกระบุบ้าหากระบดเพราะว่าคือมูฮาไปหาเนี่ยไม่สมายยากได้ในป่ารู้หน่อยได้หรอกจามจะดิ้มสั้นที่เคยบอกมันเขาเลี้ยวไปเป็ข้าวมันก็คือดาว ตามฝนเวลาคนตกก็เดินอกนอกเหมืนเป็นของสนั่งคนฝืนร้ายบัวเด๊ะหมอไฟคือเดียวนี้เราเต็มจะพร้องยังนุ่มนิดหน่อยนะแม่นชื้กระบองเีลยกระบอกชิลุนไปไต่จับเอาเต็มแห่งกูโคตรเงินซะบันท่าเดียวนีวัาบนว่าเดียวนีหลังสองสามปีหลังอกนี่เกือบว่าบริจาคของย่อนคนไต่สิ่งไต่คล้าย มาบ่งสภาพกันห,ปหปาปลาอยู่ในเขตของพวกเ้านียากยากอยู่บนว่าแต่กวนหมายความบ่าการเครื่องหปาปลาอยู่ในเขตหรืออยู่ในกระแสของผัวม้าเหาอครับ,บท่านสมัยการหาปลาก็กอนยากกันนี้หลาปัจจุบันในเครื่องหปาปลาท่านสมัย เกิดขึ้นมาหลายก็มาเข้ามาเฮ็ดหายป่ารับศูนย์พันไปหากพราะว่ามันเกิดเมืองออกเกิดมานนิดออกจากทะเลเบิดอุปารล่หลานหนึ่งไฟฟ้าสองมาเบือสามมาจุดระเบิด แต่สองสามปีผ่านมานี่การทิมระเบิดนี่แต่ละมือตำสุดอยู่ในเขตบ้านห้างขอนนี่ไปหาอันร่อนหงานีตำสุดมีมือหนึ่งสิบหลุตำสุดจะนเปิดตุ่มปั๊มตุ่มปัมตืมมมมมมนไหมีมาสงบในวังปีนี่สงบแต่ว่านนปีนี้ตามข,าข่าวะันนี่มึงตามเลยยิ่งเสียงระเบิดนี่ ในต้นเดือนหาเล่ามาหาถ่ายเดือนหานีคือที่นี่มองอยู่ชิบลุกในหินเสียงในตีกบกิ่งผล,ลกขึ้นามาาหัน้สิทธิการเป็นอยู่ของบรรดา,ายอ้ย่อยนอกเนี่ยพอแม่ป้าส่วนเฮาเกิดคพือ่อฝืดเครื่องสาเหตุฝืดเครื่องหย่อนหยังหย่อนปลาส่วนเอาอาชิพหปาปลาเกือบมาเป็นต้นตเอเดิมต้นการทำมาหากินของผัวม้าเฮานี่ เอาการปลูกฟังเป็นต้นตอ่อเอาหาป่าเป็นส้อบป่าเน่ในใหญานี่ไม้พมามีปลาชส้นจำนวนหนึ่งเอาหาป่าเป็นต้นตอ่อในการหาป่านั้นมันเครื่องมือกับมันนะับหมื่นนับพันสมัยขึ้นทำไมแต่สภาพการทูปานลดหน่อยถทยลกในมือลดหน่อยถทยลงแล้วม้อหูคาวาโครงการนี่มันโครงการอนุรักษ์บุญมาเอาวกุตประชาอนุรักษ์าาปาเน<ม>ื่องเราเลยไปพวพันอยากอยากให้เพื่อนนั่มพ่าดอยากให้เพื่อนอธิบายที่ทัง แนวทางของขันเท่าเราสปอร์ตมันกับช <ME ET> ่วงกษตรกรรมกับช่วงปลาใหม่เล็กก <enthus ias. S 2> ัช่วงกษตรกรรมเหมือนกันฉะนั้นมูกเฮาจังมาเห็ดเบื้องต้นไม้คว้ามาเห็ดอยู่โท่าไรที่ในพวกเฮาก็มีความคิดความเห็นว่าอยากให้ทางกัมพูชียนรุดพรเพื่อสงวนป่าขาเนี่นะเออรุดพรท่างระเบิดสี่แน่แล้ว่าขั้นว่าเป็นจังสันแนวถ้าพวกเฮางนี่คือว่า เกิดน <S 々> ันเดินดินเขาไปเขามันเขาเจาะเนี่มารวมคิดรวมคิดอธิปไตยของพวกเราเขาเจอกันไรเดี๋ยวนี้นะแล้ว่าคอเกือกหามคือเกือกหามบัวไร่ละว่าแต่ต่างประเทศเ้าก็ยังเกือกหามบัวไร่ละว่าแต่ว่าเขาตกเห็ดนั่นนี่น่าห้ความคิดนะให้ต้องมีบังสุงวันไหวละว่าบอลหาตังกระบอลสุงวันไหวต่าหาเริ่มต้นมาเก้าต้นอิ๊บเม้นในบ้านนี่เป็นผู้ลงมือก่อนในบังสุงวันทำ ยันคุณป้าลงมือไปได้หรอเออลงมือเฮ็ดนี่แล้วโหลดเพชรตายเพชรยั่งตุดปักซุงวันหมดแล้ว่ะหลังจากนั้นตายเราจะเป็นหายาหาตามประเทศนี้ที่ว่าเขาเคยหาแต่ว่าวงตัวนั้นถามว่าเพชรไปหาะจับรายได้ท่านถือว่าไหมตามกฎระเบียบบ้านเมืองที่ว่าตกลงกันในกองประชุมยิ่งเซฟส่วนเห็นดีมีต่อการะชุมตกลงกันครับตกลงกันคักแน่ขอ ความผิดจากฟ้าสณ์ขุ่ส่วนแต่บังสังวนอันขอบเขตของบังสังวนบ่มันไกลแต่เหดอยู่นามเลือกขในเมื่อเหดอยู่นามเลือกแหละสันเมื่อเหลอพวกผู้อาันขันพู้พันเบื้องต้วนมันมาตั้งเหตุทัศน์ที่ก่อนต้นปีหนึ่งเพิ่กระไรเกาสิมหาเดือนที่สองนะมาอิจฉาทัศน์ท่แหละต่อมาจังละไมาเห็ดไปแต่ละบาดมุดอยู่ในเขตครอบของเขาในการเหตุหันบวมันโครงการเก่มาบีบบังคับและบวมันอำนาจการปกครองเมื่อ หรือแข็งมาบีบบังคับบ่แม่เผื่อมารควมกองผสมเผื่อสี่ทิศเพราะว่าเฮ็ดระเบียบการมันเข่ากับกฎหมายแนละ้วเพราะว่าคันเทิร์คุณหูกฎหมายกูมูเฮ้ามูเฮานี่บ่แม่นหูกฎหมายเพราะจะหูขี่ข้องประเพณีการขี่ข้องประเพณีของอำเภอเฮา,า,า,บบานี่บ้างกฎระเบียบโลกนี้หมายความว่าบ้างสง,งวนนี่เอาทั้งเนื้อตีสหนขอถุกเอาทั้งไตตีนี้เนื้อเมื่อเฮ็ดแล้วนั่นคันเทิร์นเพิ่งถามว่าใส่ปบาส,าสุนใส่หม่องบ่ใส่หม่องสันนิดได้ จำคัดสนิดใดกระตกลงกลางบางว้างก็ไม้คมมาบอยใส่เจอดิบอยใส่ในมองกองระตามมออโปกระตามม้อสอยกระตามนับเต่ล้านขึ้นไปบอยใส่ก็มีบางว่างสงวนนี่ใส่ไรไหรไหรัหราบแต่ว่าบางแล้วดูกานบ้านนี้ข้าเห็ดบางสงวนไปแล้วแล้วเดาอาศัยว่ายบอยผู้ป่าหน้านามหันมันออกแม่พปรูอยู่บางนา้ำระเกิดนั่นโมอยากไห้กวนมันหลายขั้น่าเลยทั้งกัมพูชาเขาเจาะก หากินแบบรับศูนย์นะตกมาเฮาเฮากระชีเ็ดแบบรับศูนย์อีกมันก็ดจีบศูนย์ไปเลยบ่บาเรื่องปากถึนเมือกตลอดมาปากขาอาจารย์ทงกันขื่นดาบของเฮากันเมื่ไหร่ปุปักบหักตาอย่างเดียวเดียวได้ขาดเนี่ยแต่กั้นจีบบ่อแล่นอนได้ว่างจังหวะตัวนั้นจีบว่าของข้าปักไปครั้งนั้นข้างนี้ไว้อีกแต่ก็ะมุมีไฟสีแดงไปใส่มองแล้วก็จีบบ่ได้ไปใส่เบ็ดแจากจีบบ่ได้ตึกแห่ได้ว่างตัวนั้นนะ พวกเากับมิรตางโคตรเบียบข้นไพ่ในบ้านนี่ขาู้ใดไปใส่ต่ว,ว่าพวงเหาเห็นดนี่เฮ็ดพร้มไปเนก็ผ่าไปขึ้นีนั่นแล้วขาู้ใดือร้านตาพื้นไปใส่ันก็ชื่อว,ว่ามีการทไหมกันไหเอาเสชิงปนันไรจังกับเฮาไรมุขพ้นน้ำานกแม่ไรไรเฉลเนเนี่ยคิดของคนนี้กระจายจังการงเห่ากับครับคราบปฏิบัติมานี่ก็ชื่อว่าอะไระีสอปีนี่มาเึงเก่าหแต่ทีปีถ่ายเก่าซีนาะมาเึงปี เก่าฮกแปนปัจจุบันเนี่ยก็เชือว่าเห็นว่าผลงานที่ว่าอกตั้งว่าหน่าอีอันมานำผ้าเนี่ยว่าทางบ้านทางเมืองนี้แต่เห็นว่าผลงานของเรานี่กับพอสมมาภาคกว่าละมาเบิองเดีวประกวงของพวกเอาแน่ว่างนี่ก็เป็นเอืดขึ้นคือเก่าในนี้ปัจจุบันด้วอว่าใส่ตรงใส่ปานใส่ม่องนี่ก็เชื่อว่าหลุดประกวงนี่ก็เป็นการรวงร้ายไพ่มากและเถื่อม่องฝอยม่องสามม่องสี่หานี่นะแต่เชื่อว่าร้ายนี่นี่ปัจจุบันน่ะนะว่าร้ายแต่ว่าบระเทศเหตุเห็นเป็นมุมมีร้าย แต่บ้าเห็ดดีได้นีือได้ป่าป่าอีส่างกับมันมีเบิร์ตปากวางปาเกียงป่าอีช่างกับมีปาเครื่องป่าอันนี้ห้ามประคุนป่านี่กับมันมีเบิร์อยู่หันดูว่างแต่ว่าแต่เดีเปลี่ยนมัมมี่ถ้าใจมองได้แต่ที่ยงไมาเห็ดดีได้ ่วงพานมานี้ในหูนี้บอนจะได้ตันตัวนี้นี่เริ่มแต่อีพออีแม่ลุกระบันเกิดมาระยะซ้ำระยซ้ำนึงเกิดมากกวบาร่วงพอแมลหรืเลยเหลมปั่นกันอีพออีแม่บันลูกขยายออกมาแหลวก็ปั่นให้ลูกลูกออกมาอีกกปั่นให้ลูกยังสันมีแต่ปั่นให้แกลูกยังไหลมสมัครีกันเบิดบ้านอยู่ในนี่เป็นเจ้าอยู่ในนี่เป็นคงลึกระบันพานมา บมเม็นมาพูนสิมาซับซาวเอาไม้ตะโคตะโคมาซับซาวเอาไม้โบโบเมนมาจากลึกระบันผ่านมาเลดแต่โบเลยอัะถืว่าขมอมตานถามมีแต่มาตัวเอาคือผ่านผ่านมาเรื่องเฮ็ดีนี่มันก็โอ้วยนักเงืองย่างต่ำชุดแต่ไม่มองเรียนตายจะไนเด้อสู่ไปเฮ็ดซอยมูเอาเท่ากับคนผู้เดียวไม่มองก็อยากใส่ไม่ดีก็อยากจะไปมันหนุเนาะวันนี้เฮ็ดเฮ็ดน้ำมูลแบ่งกันไปไหนวะคนนี้ประเพณีแบ่งกันจะไหน ถ้าเนื้เห็ดนื้อหมูเป็นตัวต่างตัวตีกะแบ่งกันคืนเคิงเลยร้อยกิโลนี่ก so, ็ถือว e ่าเขาปั่นกันคืนหาซิบตัวมันรวกเขาตัวก็ตามโมเมนต์รวกมีเรื่องป่านี่เรื่องที่ว่าป่าขึ้นมานไม่ว่ามันขึ้นนี่แม่นเดือนหกแห่มันเก่าขึ้นรัวประพอประแกียบไม่ว่าในป่านี่มันขึ้นยกตัวอย่างว่าเนบาซีหูนี่ก็หูเหี้ยอีตูดจังสี่นี่ เนอหนึ่งหูสลับสองหูสะโฮงสามหูไหวสี่หูเหวี่ยอยู่ตูดทาว่าป้าเขาหูหนึงหาวันหาั้นเข้าสามากจะได้เอาป่าถึงสาวันในปูนทาว่าเป็นคนรู้ไปฟูขึ้นนะไปบ่เศร้าเลยไปขอเขาหูไรก็ไปขอ,ขไ,ไ,ปขอไปสวยก็ไปเลย แค่กันนี่ว่าโอ้ยมอันมาสัีสิแอนั้นนี่กระโบเลยว่าอันทางนี้มิตรว่าเอาใจถึงกันเน่ันบเบื่อควมงาาควบมีซักซื้อต่อกันเนีมิตรวาเจ้าหาปลาเมื่อเอาไปเรียกคระบเอาไหมาถึงเมื่อแล้วเมื่อในนอสักเอามาให้ซ้ำเต็มแค่งางกระหาบบาแค่งานมร้ายจะเอาบทั้งเลถ้าเอามาไแบบนี้เจ้าสิบปลาให้ตาเน่าถิ่บอ โมสิได้มันบอกเจ้าผลิตบมดละเจ้าก็จำเป็นตนนัวไห,หนพาบรางน่ก็เม็นเคยื่อในสะดีถึงนี้เลยเอยู่ามาสะอะไรก็ไม่งับปล่อยมนงงันลงเลยอหนึ่งคนเาน้าเนาะพาว่าเล่าหันหจิตรไอ้ปลาต้องทำาพขึ้นมงมงิงียเ้าของปลาไปรโงทะเบีนมาขึ้นเมิดเล่ารบริเวณหึ่น แต่ว่าจุดประสงค์ของเราอยากไปไม่ต้องไปขอแต่นัแนน่ะคนเทาในหันโลกก็มีแห้งงานประกอบสัวนน้ำเขาคือกันบนแม่นแห้งงานยังลักษณะมันต้องไปบนแม่นเขาด้านขวามือเป็นนอตที่แล้วกับบริการนั่นมาเรื่องผูเราไปขอเลยแล้วก็ไปซุ่มไฟให้เจ้าเคขอทานไห้ให้เจ้าอยู่ในหิงป่านั่นปลกแปลกกับเสื้อดุล้านเลยกินกาแฟวมากๆกูตำหนักกาแฟแล้วก็ไต่ไฟให้เจ้าเนี่เบียบเบาๆอยู่กับหัน เส้นห่างหม pues like 8, nah ้ใช like ่โทนบ่เอจะนีเตะอ๋อข้าไร่ป่ามาเขาก็มาแสะป่าใส่เขามันมีทักษิณเปหอยมาจะดีมึงเข้าไปสุราออกแค่งานอยู่ทหงนั้นาวได้มากาก็ใหญ่ให้เขาอยู่ครับคือเห็นเขาเขามาสวยเหาออันนี้มันยิงตาประเทศนี่ข้าวไร่สืบต่อมาแต่ตะข้าวพอได้ไหมข้าพุทธเป็นยังสั้นประเทศนี่บ้านนี้เคยเป็นยังสั้นแต่กับเต้นมาแต่ตะเพียงนี่นะข้อไตข้อเนื้อลงมาอนี้เลย เนื <chat> home, ้อไปคนนั so so food, ้นกับโบเป็นได้น่ะเที่ยงขั้นเหวเที่ยงเอาป่านี่ได้น่ะถ้าเจ้าลงมาขอถ้งเนื้อลงมาขอก็เลยหายไปหายด้วยกันเพามันหลายถ้าปานค้าอยากคาชื่อตัวตัวนี้ไปหอดผู้เนี้ยเะพองเส้นหลุ่ยเซนนานมันเป็นการดีนะการพัวพันการสมัคคีกันมันเป็นอันดีนะถขโมยสมัคคี้เดี๋ยวโบเป็นอันดีเลยใครบ่หอมแปงบานบ่เรื่องคื่อผนววานเนี่ยแท้แท้ถ้าสมัครขี้กันแบบนี่ยังเจ้ามากก็เป็นเจ็บแล้วในตัวเจ้าวาน ทรงหายในหาดไหมูป่าเตกวอนป่ากามีบ่อน้อยมีในแห่งบังเบิดจนบามีสุ้มแสงหมูปูป่าใส่บอกว่ามีไลายล่างปูปาเสือบามีพ้าเอิญหมูขาวในเครืองพร้อมใส่กูมมีนี่พอตูป่าสวยมันลอยเป็นแทนปลาเพี้ยหลายบ่อน้อยก็หลายหอยหมูป่า เป็นเจ้าอยู่ของอาสิป้องคุณไม่ก็มีหลายต่างๆบางคนคนก็เลยแต่งสงางหาลายปูปลาบางคนในรียบร้อยนี่หาบาปูปลาไปขายเป็นกิโลนี่ไฟโต้ตนต,ตังบางคนก็เลยกิโลหาสองสามตามสื่อพ่ออะไรมาพ่อให้พ่ออะไรมาสวยให้ภาษาใสกบขัวบางนี่คนกบบาบพ่อะไรมีตั้งแต่ก็อกินจงแม่ซุ่มเส้าหาหมูมันตามบ้านคือร ตัวาพอล่ำเคยบูมันหอกเพ่แต่มันข้อไกลำไตสื่อเสียงจังสันบาดนี้ว่าปูปานี้บอกเคยมานน้นำเ่อนมีแต่พวกหมูบา้านเขาหวานใดหมูปา่าถาว่าเป็นแบบนั้นในล่ะวางหาปา่าอาซีพหาการปา่กปากับบอกวันคือใดมาดูเตอมาละรูนั่นนี่มีไปต่างๆบอกว่า บางคนมีม่องมีสวยปองกันไว้อันสองบาทบ้ามีม่องสวยมันลอยใจดำบางคนนี่กัน